ไปเบิ่งทางจังหวัดอุดรธานีนะคะ กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ โดยสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาค่ะทาสีรั้วโรงเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็สวยงาม อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่บ้านหนองไผ่ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับจิตอาสาพระราชทาน 904 จิตอาสาพระราชทานสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา คณะครู นักเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านหนองไผ่ได้ร่วมกันค่ะจัดกิจกรรมพัฒนา ทาสีรั้วโรงเรียนนะคะ ปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็เกิดความสวยงามค่ะ
ค่ะเฮ็ดให้นักเรียนนี่มีความกระตือรือร้นในการเรียน ส่งเสริมให้เด็กมีการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข มีความเสียสละค่ะเฮ็ดงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม จากนั้นได้มีการมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียงค่ะ เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์และความเดือดร้อนของประชาชน เนื่องจากในพื้นที่ตอนนี้ก็ยังมีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง และฝากความห่วงใยของผู้บัญชาการทหารสูงสุด ถึงพี่น้องประชาชน ให้รักษาสุขภาพให้ความอบอุ่นกับร่างกาย และให้กำลังใจกับประชาชนว่าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกทีทุกเวลาและทุกโอกาสค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการทาสีรั้วโรงเรียนนะคะก็ซอยกัน
ค่ะ ค่ะ
ทั้งจิตอาสาและก็น้องๆนักเรียนค่ะ